ไป ไปสวนไปสวน หาพ่อไปสวนมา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  ไปสวนไปสวนไปสวน ปีโป้รู้จักสวนตัวเอง พ่อรู้จักทางเข้าสวนแล้ว มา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  ขี่ก่อน แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มา แก๊ง <laughs> แก๊งน้องหมา แก๊งน้องหมาครับ ดูดู แก๊งน้องหมาครับผม สวนนะคะมาเที่ยวสวนกันนะสวนแม่เกียง ตรงนี้แหละจะที่จะให้เด็กๆมาอยู่กันที่นี่ให้หมดคือตรงนี้นะ แล้วก็มองเห็นทุ่งนา มองเห็นทุ่งนา นี่กันนนไปกับพี่ๆเขาแล้ว ปีโป้ไปกับพี่ๆเขาแล้วโป้มาโป้มา โป้มาเร็วๆมาโอ้มาลูกมามามา โอ้ต้นฝรั่งแม่หักหมดเลย ตายหักแล้วต้นฝรั่งหักแล้วน่ะ โอ้ตาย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 ลูก ตายตายตาย ตาย วิ่งอะไรขนาดนั้นพี่โป้ ฮะ อะไรขนาดนั้นลูก เอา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 หมดกันหมดกัน เดี๋ยวไปดูผลงานต้นฝรั่งดิ โอ้ยพี่ป้อต้นฝรั่งแม่หักเลย ตาย เอา ต้นฝรั่งแม่หักเลยลูก โอ้ยดู ล้มทับถ้าเกิดว่า แม่มาอยู่นี่แล้วปลูกผักปลูกอะไรในสวนเนี่ยสงสัย ต้นหอมต้น ผักชีต้นผักทั้งหลายคงแบบ เละเพราะปีโป้แน่เลยแม่ว่า ดูดิต้นฝรั่งแม่ หักแล้ว หักแล้ว จะคืนไหมเนี่ย เอาดินกดดินใส่ไว้ จะคืนไหม ต้นหัก ฝีมือปีโป้ ฝีมือปีโป้ครับปีโป้ทำของแม่หักครับ มาสวนกันครับผม มาที่สวนกัน เนี่ยพี่ๆรอเต็มเลย รอปีโป้ปีโป้ท่าทางจะอึ โอ้ยอึทีก็ลำบากลูก ปีโป้ท่าทางจะอึ ที่สวนนะ ที่ตรงนี้ก็ ไว้ในอนาคตน้องๆจะได้มาอยู่ตรงนี้กันให้หมดเลยนะ ในอนาคตน้องๆจะมาอยู่ที่นี่ให้หมดเลยนะคะ ที่สวนตรงนี้เป็นสมบัติของ ตายายพ่อแม่ทิ้งไว้ให้นะคะ เนี่ย ปีโป้จะอึทีก็ลำบาก โอ้นอนอึเลยเหรอลูกโอ้อึเสร็จแล้วนอนอึ เนี่ย น้องเพียบ เอา มาลูกมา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 โอ้ดูสิตัวเลอะเทอะหมดเลย ตัวเลอะเทอะหมด มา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  มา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  มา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  ไปไปไปดูตัวเลอะหมดเลยดูปีโป้ตัวเลอะหมดเลย เลอะเทอะหมดเลยมาโป้มา ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเรา กลับบ้านเราไปไปไปมา ไปกลับบ้านนำหน้าแม่เลยลูกไปนำหน้าแม่เลยนะ ทางกลับบ้านทางไหนนำหน้าแม่เลยลูก นำหน้าแม่เลย นำหน้าแม่เลยลูก ไปเร็วไม่ต้องแวะข้างทาง เดี๋ยวรถมารถมารถมาเขารู้จักหลบ รู้จักหลบรถมา พี่โป้มีแต่ทรายเต็มหมดเลยต้องเอาน้ำอาบน้ำแน่ๆเลยเนี่ย มาลูกมามามาไปไป ไปดูสิมีแต่ทรายเต็มเลยไปนอนกิ้งในสวนเอ้ามาลูกมามามาไปไป ไป มาเร็วมาหาแม่มาลูกมา กลับบ้านกลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะ เด็กๆกลับบ้านกันนะ เด็กๆกลับบ้านกัน มาลูกมามามา มามา มาเร็ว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  ไปเร็วไปไปไป ไปไปเร็วกลับบ้านกลับบ้าน ไป ไปกลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะข้างทาง อ่ะแวะฉี่นิดนึงอ่ะ มา ไป มา มาลูกมา มา